ไหมว่ารอ
ไม่ใช่เขาบอกว่าเหนื่อยใจไหมที่รอ
อ๋อเหนื่อยใจไหมมันก็ปกติอยู่แล้วมั้งครับ <laughs> อย่าทำหน้าอย่างนั้นสิเดี๋ยวเขารู้
เป็นไงบ้างหลายคนดีใจที่พี่วินอยู่ที่ประเทศไทย
<laughs> ครับ
ไม่ไทยแล
<laughs> อ้ยู่ที่ประเทศไทย
ว
เขาแซวกันว่าแบบว่าเออประเทศไทยตอนนี้มีwinmetawin แล้ว
แล้ว โอ้จริงๆจริงๆเดือนนี้ก็อยู่ไทยเกือบทั้งเดือนเหมือนกันครับเพราะว่าต้องกลับมาถ่าย Scarlet เนี่ยแหละครับก็
เออ
บินไปถ่ายที่เชียงใหม่เชียงรายลำปางคืออยู่เดินสายเลยอยู่ที่นู่นแล้วเพิ่งจะได้แบบกลับมาครับ
เออเออ อ่า แสดงว่าพี่วินอ่านใช่ไหมว่าเรียกร้องว่าหลายคนอ่านว่าเราไม่ได้หายไปไหนบินตลอดเวลา
พอทราบอยู่ครับ ก็บางทีงานต่างประเทศมันค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็บินไปบินมาอยู่เป็นประจำอยู่แล้วครับ
อืมตอนนี้เราทำอะไรบ้าง อันในฐานะนักแสดงเราถ่ายสกาเลต
ครับ ใช่เอ๊ะ
แล้วมีอะไรอีกบ้าง
มีอะไรอีกบ้าง ละครมีแค่เนี้ยครับซีรีส์ <laughs> มีเรื่องเดียวท้วนเหมือนเดิม
เออ
ไม่เพราะเออเพราะว่าหลายคนก็แบบว่าเอ้ยหรือแบบ
<laughs> อยู่เรื่องเดียว
ไปธุรกิจ
เบนไปทางนั้น
เออ
อ๋
แล้วอ่
ไปทางนี้แล้ว
อ
า
งั้นก็ทำสองอย่างแหละเหมือนเดิมเต็มที่กับทั้งสองอย่างครับผมเอยพี่สนใจผมก่อนดิ ไปไหนอะ
นี่อีบอกพี่
บอยบอยด้วย
อ๋อ
มองวินตลอดเลยพี่ติดตามพี่กดไฟลุกให้ทุกรูป
<laughs>
เออเป็นไงบ้างไงใน part ธุรกิจตอนนี้มันแบ่งเวลายังไงบ้างหลังจากที่สุริมันชัดเจนมากคือหมายถึงว่ามันแพร่ไปทุกที่กัน
ครับ ครับ ก็จริงๆในปีนี้เราพยายามตั้งเป้าหมายว่าเราจะไปให้ครบ4ภาคครับผมก็เราทำสำเร็จแล้วไปให้ครบ4ภาคแล้วก็ทั่วประเทศไทยครับก็ดีใจครับก็ plan สำหรับปีหน้าเราอยากจะพาไปต่างประเทศครับก็อยู่ใน process ที่เราคุยอยู่
อืม ซึ่งว่าตอนนี้
ซึ่งอีกไม่กี่เดือนมันก็ปีหน้าแล้วแปลว่าวางแผนไว้แล้ว
ใช่ วางแผน <laughs> เกิดอะไรขึ้นครับตรงนี้ฮะ
ไม่ใช่หมายถึงไงว่าเขาบอกว่าเดือนหน้าก็สิ้นปีแล้วปีหน้าก็ไปแล้วสิ
อ๋อโอเค โอเค ได้ยังครับก็อยู่ใน process ที่กำลังคุยอยู่ครับแต่ว่าเราก็เตรียมตัวมาก่อนหน้านี้สักพักหนึ่งแล้วครับ
แสดงว่าที่เราหายไปหมายถึงว่าไม่ได้ออกนู่นเนี่ยเพราะว่าเราไป
ดิวเรื่องธุรกิจอันนี้
ใช่เราไปดีลด้วยครับส่วนใหญ่เราก็จะแบบเรียกว่าหมกมุ่นอยู่กับใน part ของธุรกิจของเราเลยครับ
เราเล็งเป็นแถบทวีปในเอเชียก่อนไหมหรือว่าอะไรยังไงหรือไปทาง
อืม
ในเอเชียก่อนครับในเอเชียก่อนครับผมเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นผู้ผลิตด้วยครับเราเป็นโรงงานด้วยแล้วเราก็
อืมอืม
ผลิตของอันเนี้ยถ้าเราจะชิปปิ้งไปเนี่ยผมเชื่อว่าต้องไปใกล้ๆก่อนเพื่อจะดูว่า
อืม
product ของเราเป็นยังไงบ้างเมื่อไปถึงที่ประเทศนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก่อนที่
อืมอืม
แปลว่าเป็น
เราจะไป
อย่างด้วยความที่ product มันเป็นขนม
ครับ
มันจะต้องมีวิธียังไงเพื่อที่จะให้ original ของเมืองไทยไปถึงต่างประเทศให้ได้กินเหมือนที่เมืองไทย
ครับผมว่าการเก็บรักษาอะไรครับเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็ขนมของผมมันเก็บเย็นอยู่แล้วด้วยครับเพราะฉะนั้นยิ่งเป็นผลดีถ้าเกิดว่าเรา frozen ไป freeze ไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันจะคงคุณภาพแทบจะ100%เลย
อืม
ตอนนี้แปลว่ามองแล้วว่ามีประเทศอะไรบ้าง
มีครับมีครับคุยอยู่
สักกี่ประเทศได้คะตอนนี้ที่เล็งไว้
มี2ประเทศครับ
สองประเทศ
สองประเทศครับ
อย่างหลายคนแซวว่าเราเป็นเหมือนผู้บริหารทำไมเราต้องทำงานเยอะขนาด
ไม่เรื่องงานไม่ยากจนครับ
เออ
อุ้ยจริงๆ
เออ
จริงเหรอ
<laughs> จริงฮะจริงครับเรา
เพราะหลายคนถามว่าวินก็คือแบบว่ามีหุ้นมีนู่นตามที่เราได้เห็นมาเขาถามว่าทำไมวินต้องทำงานหนักขนาดนี้
ครับ เรายังมีแรงไงครับเรายังมีกำลังครับผมแล้วก็ อยากจะรีบเกษียณเร็วๆก็เลยรีบทำงาน
อ๋อ ไม่คือวินเคยพูดเรื่องเนี้ยนี่เราคิดจริงๆใช่ไหม
ใช่ คิดจริงๆแต่ว่าเกษียณของผมเนี่ยคือหมายถึงว่าอาจจะมีอิสระในการเลือกที่จะทำหรือไม่ทำมากขึ้น
อ่า
เท่านั้นเองคือ
ไม่ได้ออกจากอะไรไปเลย
ใช่ๆคือวันนี้เราอยากทำ project นี้เราก็ทำไม่อยากทำเราก็ไม่ทำอะไรอย่างงี้มากกว่าในความหมายเกษียณ
ซึ่งจริงๆมันมีแผนอยู่แล้ว
ใช่ครับมีแผนอยู่แล้วครับก็วางแผนแล้วก็เตรียมตัวในช่วงนี้ที่เรายังมีกำลังใช่ไหมครับเราก็เตรียมตัวเตรียมตังค์เอาไว้
อย่างหลายคนตั้งเป้าว่าสัก60หรือ50อะไรเงี้ยของวินนี่คือถึง
35ครับ
35
35ใช่
เราไม่รีบไปไหน ไม่พี่สงสัยสิ่งในหัวพี่
<laughs> ไม่หรอกคือหมายถึงว่าเกษียณของผมคืออิสระจริงๆคือหมายถึงว่าเลือกที่จะทำหรือไม่ทำก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าณวันนี้มันก็มีบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรายังไม่อยากทำแต่เราก็ทำอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเป้าหมายของผมก็คืออยากจะมีอิสระในการตัดสินใจของตัวเราเอง
อ่า
คือตอนนี้
ณตอนนั้น
วินไม่มีอิสระในการเลือก
มี
หรือว่า
ครับมีครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบโอ้ 100% ขนาดนั้น
ทำได้ทุกอย่าง
ใช่
ถามในอิสระวัยเกษียณเราอยากทำอะไรอ่ะถ้าเป็นคน60ก็อยากอยู่บ้านไปเที่ยวหรือไปเงี้ยเราในวัย35ถ้าเกษียณแล้ว
คือจริงๆผมมี plan ด้วยว่าปีหน้าเนี่ยผมจะเรียนขับเครื่องบิน
ฮะ
เออแล้วเป้าหมายของผมอะผมอยากจะแบบซื้อเครื่องบินขับเครื่องบินไปไหนก็ได้ในเที่ยวรอบโลก
อันแววตาแววตาแววตามันไปยังไงแววตาจริงจังแค่ไหน
มันยังไง
อะไรจริงแบบ
เรื่องจริงเรื่องจริง
ทำไมอ่ะทำไมถึงสนใจอ่ะ
เพราะว่าจริงๆมันจุดประกายมาจากที่เราเนี่ยบินไปถ่ายละคร
อ่า
Scarlet ที่เชียงใหม่เชียงรายอย่างเงี้ยแล้วแบบเรามี
อ่า อ่า
flight ที่กำหนดอยู่แล้วแล้วเราแบบงานเราเยอะมากไงบางทีเราแบบอยากรีบกลับมากรุงเทพเพื่อมาทำงานต่อ
อ่า อ่า
มันเสียเวลา
มันมาไม่ทัน
ก็เลยซื้อขับมันเลยเนี่ยเหรอ
ก็เลยคิด plan แล้วว่าแบบอยากไปเรียนขับเครื่องบินเพื่อจะได้แบบเผื่อมีโอกาสได้ซื้อเครื่องบิน
อ่า
แล้วก็บินกลับมาเองได้ไม่ต้องรอ flight
พูดเรื่อง
ขับแบบขับเจ็ตอย่างเงี้ยเหรอหรือเฮลิคอปเตอร์อะไรเงี้ยเหรอ
ไม่เป็นเครื่องบินเครื่องบินที่แบบเครื่องบินเล็กที่มันขับเองได้
เครื่องบินเครื่องบินเครื่องบินเล็กไง เออ
นั่ง
นี่เดี๋ยวนะพี่วินอันนี้พี่วินจริงจังปะ
พูดจริงครับพูดจริงใช่
อ่ะไม่งั้นพี่ถามแล้วมันต้องเตรียมตัวขนาดไหนถ้ามันจะต้องเริ่มศึกษาว่าปีหน้าเราจะเรียนอะมันต้องมี skill ด้านไหน
ต้องไปเรียน
เนี่ยผมถามน้องหลุยแล้วน้องหลุยเขาเรียนแบบการบินมาพอดี
เพราะมัน อ่าอ่า
ผมก็เลยแบบ direct message ไปเลยเอ้ยหลุยทำไงพี่อยากเรียนขับเครื่องบินมากเลยเนี่ยพี่แบบขี้เกียจรอ flight แล้วพี่ก็เลยแบบว่าหลุยเลยบอกเอ้ยพี่มันมีที่เรียนนะเดี๋ยวพี่ไปเรียนโรงเรียนเขาแนะนำมาแล้วเนี่ยเหลือเวลาของผมแล้วว่าจะหาเวลายังไงที่จะไปลงเรียน
อ่า อ่าอ่า อ่า
อันนี้เราแค่บินภายในประเทศเนาะ
พี่บิน
ภายในประเทศครับภายในประเทศครับ
บินแค่ภายในประเทศนะ
พี่บินรู้ราคาเครื่องบินใช่ไหมครับ ไม่ใช่พี่อยากพี่ถามเหมือนพี่ชาวบ้านเลยอ่ะ
<laughs> มีดูไว้ผ่านๆดูไว้ผ่านๆนี่ก็เลยรีบทำงานเพื่อเก็บเงินจะซื้อเครื่องบิน
เออ ซูรีอ๋อเพื่อจะบินขับไปส่งซูรีเองกับมืออย่างนี้ได้เลย
ใช่ ใช่เพราะว่าเราเปิดทั่วประเทศไทย
อ๋อเพราะว่ามันจะต้องรักษาอุณหภูมิ
สี่ภาค ถูกต้องเราต้องไปส่งให้ลูกค้าเร็วที่สุด
อ่า
ใช่เพราะบางที
นอกจากเมื่อก่อนที่ขับรถตามทางด่วนที่คนเห็นแล้ว
ใช่
อันนี้ขับเครื่องบินเพื่อจะไปส่ง
เครื่องบินสุรี
อ๋
ใช่
อ๋อเหรอ
อ
เป็นเครื่องบินแช่เย็น
ดูมีเหตุผล
ไปกันหลายกัน
อ๋อทุกวันนี้
สาย
บินไป
ที่เห็น
การไปซูริ
เออ
คุณวิ่งงานเหมือนแบบนึกว่าเป็นหนี้ก็คือเพราะ
ใช่ไม่ใช่
ซื้อเครื่องบิน
จะซื้อเครื่องบินเพื่อเป็นตัวส่งสุรีแต่ละภาค
ขับไปส่งสุรีเนี่ย
ใช่นี่เป้าหมาย
อันนี้ไม่ได้เป็นผลจากการความเครียดจากการทำงานใช่ไหมวิน
ก็มีส่วนค่อนข้างเยอะพี่
ใช่ไหม
เออเออ
ใช่ก็เริ่มฟุ้งซ่านเริ่มเพี้ยนละตอนนี้
เออคิดว่าความท้าทายในการขับเครื่องบินมันคืออะไรที่เรามองไว้อะ
ผมว่าความท้าทายคือรักษาอุณหภูมิของมาการองให้ได้
เออ
โอ๊ยตายแล้ว
ผมว่ายากยากเหมือนกันที่จะ
อ่า
balance เครื่องยนต์นะครับให้อุณหภูมิมันคงที่
เออ เออ จากเมื่อกี้อ่ะตอนแรกอ่ะ
เออ
ครับ
มันอยู่ที่กองละครเนาะว่าแบบว่าเราอยากบิน
อยู่ที่กองใช่
อันนี้เราบินแล้ว
แล้วตอนเนี้ยมาถึงที่แล้วเนาะ ขนมแล้ว
<laughs> มาถึงส่งขนมแล้วใช่
อ่า
วินคนไทยมากเหมือนกันนะคะ
ใช่ เพราะจริงๆเนี่ยคือเราส่งขนมเสร็จเราก็บินไปกองต่อได้
อ๋อ
ใช่แล้วก็แวะเลยเ
พนักงานไม่ต้องมี
เขามีที่จอดใช่ปะ
พราะว่า สาขามีที่เชียงใหม่ด้วย
อ่า
ใช่
ซึ่งวินรู้ไหมว่า Scarlet ถ่ายเสร็จแล้วก็เขากลับมาถ่ายกรุงเทพเหมือนเดิมเรื่องอื่นอ่ะ
เออ
อ้าวเหรอ
ใช่เรื่องอื่นมันก็ซีรีส์เรื่องอื่นก็กรุงเทพ
อ๋อไทยกรุงเทพเหรอครับ
ใช่มันก็ไม่ได้มีไปไหนใช่ไหม
หรือว่าต่อไปนี้ซีรีส์ของวินจะต้องต่างจังหวัดเท่านั้นเพื่อจะได้
คือถ้าไม่ขึ้นเครื่องบินจะไม่ถ่าย
ใช่ ใช่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ถ่ายแบบต่างจังหวัดอะไรเงี้ยที่ต้องใช้เครื่องบินอ่ะไม่รับละไม่รับละ
เออ
ใช่ไม่รับไม่รับ
พี่ขอดูบัตรประชาชนหน่อยได้ไหมครับ
<laughs>
มีป่ะมีบัตรประชาชนป่ะ
ว่าเป็นคนไทยไหม
ไม่ได้เอามา
อ่ะพี่ถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่อง body เมื่อกี้พี่มาไม่ทัน
<laughs> ครับ
พี่เพิ่งนั่งมอไซค์มาพี่ไม่ได้ขึ้นเครื่องบิน
โอ้โห พี่ไปไหนมา
เอาเร็วๆ
แต่ปีหน้าพี่ไม่ต้องห่วงแล้วผมจะซื้อละ
อ่ะเป็นไง เออ เออ
เออพี่ไปกับผม
เอาจะชวนพี่เขาไปด้วย
ใช่ไปช่วยผมแบบแพ็คมากระลอง
คืออย่างนี้เลยนะ
แต่ว่าไม่ได้ขึ้นนะส่งตรงดอนเมืองแล้วก็อย่างนี้เหรอ
<laughs> ใช่แล้วก็ bye bye ใช่
อ่ะพี่ถามเรื่อง
ครับ
body ของเราอ่ะหลายคนบอกว่าทำไมถึงใช้เลนส์วายไม่ใช้เลนส์แบบ
อืม
fix นิดนึง
เล่นวายเหรอครับ
มันกว้างไป
มันกว้างไป
ใช่คือเขาไม่ได้อยากเห็นต้นไม้
เออ
อ๋อ
ภูเขาอะไรมาก
คือจริงๆในเรื่องจริงเนี่ยเขามีเลนส์ fix เยอะมากเขาโอ้โหถ่ายแบบหลาย
อ่า
cut หลายแบบ cut มากๆเลยอย่างเงี้ยครับก็อยากให้รอติดตามเพราะว่าซีนเขาสวยมากๆจริงๆใช่
อ่า
แต่แปลว่าในที่เราโพสต์ไปเนี่ย คือแค่ส่วนหนึ่ง
เรียกน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มใช่ครับของจริงก็คือจากที่กินไข่ขาวมื้อละ10ฟองตอนนี้อัปเกรดเป็น15แล้ว
เออ เออ
ใช่สำหรับเรื่องนี้โดยเฉพาะ พูดเรื่องจริงเอ้ย
เรื่องจริง
จริง
ไม่
จะไม่เชื่อตอนนี้
ไม่มันไม่มันจะขนาดไหนพี่วินมันจะขนาดไหนอะ
ไปแล้ว ครับ
เดี๋ยววินน่าจะถูกใช่ไหม
คือตอน
ครับ
มันจะขนาดไหนพี่วินมาพอมัน55ฟองแล้วอะ
มันจะแบบมันจะเป็นไข่ขาวเลยอ่ะคือซิกแพคเนี่ยปกติเขาอยู่ตรงเนี้ยของผมขึ้นมาถึงนี่
อ๋อ
อุ้ยตายแล้วไม่ขอละ
เอาแต่อุ้ยตายแล้วหายใจยังไง
ใช่
อย่ากอดนะกลัว
วะ เออ เออ
เข้าใจตูแล้วเข้าใจตูแล้ว
<laughs>
ที่จริงมันมีผลต่อสุขภาพไหมพี่วินพอกินแต่ไข่ขาวเยอะๆคอเลสเตอรอลสูงโอเคไหม
คือจริงๆไข่แดงเนี่ยครับจะคอเลสเตอรอลสูงกว่าใช่ไหมครับผมก็เลยเลือกกินแต่ไข่ขาวแล้วก็จริงๆบางทีเราก็แอบทานนู่นนี่นั่นนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่เราพยายามจะคุมให้อย่างน้อยอะเราต้องกินไข่ขาวให้มากที่สุดเท่าที่จะทำไหวก่อน
คอเลสเตอรอลสูง อืม
ทำไมรู้สึกจริงจังมาก กว่าในทุกๆครั้งที่ผ่านมา
เพราะว่าเรื่องเนี้ยถอดเยอะ
อืม
แล้วก็ด้วยความที่ตัวละครเป็นนักรบอะครับ
อืม
ก็เลยอยากจะทำให้ตัวละครเนี้ยสมบูรณ์แบบมากที่สุดทั้งแบบกายภาพแล้วก็การแสดง
อืมจริงๆมันจะใหญ่เกินหน้าเกินตาคนอื่นเขามะคุณชายที่เหลือ
ไม่นะครับผมว่าพอดี
เออตอนนี้อ่ะในใจพี่วินจัดอันดับเลยรวมเราด้วยใครเป็นที่หนึ่ง
โอ้
ก็ต้องเขาอยู่แล้ว
อ่ะแกล้งลืมเราไปก็ได้
เฮ้ย
เออใคร
ผมว่าพี่ฟอสก็ใหญ่
อ่า
พี่ฟอสก็ใหญ่มากหมายถึงว่ากล้าม ใหญ่
ใช่ ใช่พี่พูดถึงเรื่องกล้าม
<laughs> ครับโอเค ใหญ่แล้วก็ body เขาสวยแบบบึก
อ่าเออ
แล้วลองมา
ลองมา
ลองมาเหรอครับ น่าจะน้องโฟร์
อ่า
น้องโฟร์ก็หุ่นดีหุ่นดีมากครับ
อ่าอ่า อ่า
เออ
ขาวด้วย
เออตอนเนี้ยคนกดดันคือณนนท์
เอ้ ยแหม
ครับ <laughs> ณนนท์สู้ๆครับผมก็เป็นกำลังใจให้เสมอ
อ่าอ่า
คือก็จริงๆคือถ้าเกิดมีเวลาผมก็จะชวนณนนท์ไปฟิตเนสด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบจะช่วยกัน
อ่า
train อะไรเงี้ยเพราะว่าพอเราไปเชียงใหม่เราก็แบบนอนด้วยกันอะไรเงี้ยมันมีฟิตเนสใช่มีเวลาอยู่ด้วยกันเราก็จะชวนแบบเอ้ยไปออกกำลังกายด้วยกันอะไรเงี้ยใช่
อ่า อ๋อมีเวลาอยู่ด้วยกัน อืมแต่เราโอเคกับคนที่ไปไฟลุกในไอจีเราใช่ไหม
อะไรนะครับ
กดไฟลุกไปที่โมจิ
อ๋อชอบชอบได้ครับได้เอาอีกเอาอีกครับมันเป็นเหมือนแบบ
เออก็ต้องการสิ่งนั้น
energy ให้เรา
เออ
ใช่ใช่
คือตอนนี้คืออยากจะโพสต์รูปแล้วไปมีไฟลุกตลอดเวลา
มันต้องมีการผ่านเซ็นเซอร์ไหม
เออ
ต้องให้ผู้จัดการดูหรือต้องให้ค่ายดูไหม
ไม่
<laughs>
เอาเราเข้าใจเหรอ
ผู้จัดการไม่เคยดูเลย
เลยเหรอ
จริงๆมันต้องมีผ่านเซ็นเซอร์กันไหมหรือว่าอันเนี้ยพี่วินคิดว่ามันได้ก็เลยได้
ผู้จัดการใส่หัว ได้คือได้ครับ
แล้ว
ได้
ไม่ต้อง
ตัดสินใจ
คือได้
ผ่านใคร
เองเลย
ไม่ต้อง
อนุมัติ
แล้วตัดสินใจ
ผ่านเลยผมโพสต์เลย
อืมพี่ว่าก็ได้ทุกรูปเหมือนกัน
<laughs>
เพราะพี่ดูทุกรูป ไม่เสียงในหัว
อ่ะก็คือแต่ในเรื่องคือได้เห็นแบบใกล้ชิดมากกว่า
ใช่แน่นอนแน่นอนครับ
อืมโอเคขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่เบน
ขอบคุณครับ
อ่าเปลี่ยนจอก่อนที่บ้านทีวีเล็ก